สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stop Loss จุดหลงทางในตลาดหุ้นกับบรรยากาศภาคเย็นแบบนี้สนุกในเรื่องของภาพรวมของตลาดไปพร้อมๆกันนะครับพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงสัปดาห์หน้าหลังจากที่ภาพรวมของเซ็ต Index ในตอนนี้มีการปรับย่อลงค่อนข้างแรงในช่วงบ่ายหลังจากที่ตอนเช้าเปิดบวกมานะครับพอย่อลงมาในช่วงบ่ายแบบนี้การปรับลดลงมาของระดับดัชนีนะครับวันนี้ลงไปทำจุดต่ำสุดลงไปถึงสิบเอ็ดจุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า และหลังจากจุดนี้นะครับดูเหมือนว่าความพยายามของระดับดัชนีจากที่อยู่ในแดนลบตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณดันระดับขึ้นมาตอนนี้คาดว่าน่าจะอยู่ในแดนสีเขียวได้แล้วที่สำคัญปิดตลาดบรรยากาศแบบนี้ยังคงกลับมายืนในจุดเดิมนะครับภาพรวมของสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวต้องมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันแต่ว่าตอนนี้ไปดูสรุปตลาดภาพรวมในตอนนี้กันก่อนครับล่าสุดสำหรับ เซ็ต Index ไทยนะครับตอนนี้ที่มีการปรับตัวบวกขึ้นมานะครับบวกขึ้นมาตอนนี้ ศูนย์จุดสี่เก้า จุดครับคุณผู้ชมครับกลับมายืนใกล้ๆกับจุดเดิมเมื่อวานที่มีการปิดตลาดแล้วก็ย้อนกลับไปตั้งแต่วันพุธเช่นเดียวกันนะครับยังคงรักษาระดับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ได้ล่าสุดยืนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดสามหก จุดครับบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เก้า จุดในขณะที่มูลค่าการซื้อขายตอนนี้เฉลี่ยประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับเมื่อวานขึ้นไปสูงสุดถึงกว่า หกหมื่น ล้านบาทเดี๋ยวรอดูครับใกล้ปิดตลาดแล้ววันนี้จะสามารถขยับขึ้นไปได้มากน้อยขนาดไหนหลังจากที่มูลค่าการซื้อขายยังคงมีปริมาณการซื้อขายในช่วงนี้เฉลี่ยแล้วค่อนข้างสูงพอสมควรครับส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ครับไปดูพร้อมๆกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนและดูเหมือนว่ากลุ่มสื่อสารจะยังคงนำมานะครับวันนี้ True เห็นบางช่วงบางตอนมีการปรับลดระดับราคาลงไปนะครับสำหรับตัว True แต่ว่าดูเหมือนล่าสุดตอนนี้ราคายังคงรักษาระดับอยู่ที่เท่าเดิมนะครับหลังจากที่ปิดตลาดไปเมื่อวานแน่นอนว่ายังคงมีปัจจัยเรื่องของการควบรวมนะครับของ China Mobile ที่มาร่วมทุนกับทาง True นะครับยังคงมีแนวโน้มที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่ว่าวันนี้ราคายังทรงตัวอยู่ครับ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์ครับราคายังคงไม่เปลี่ยนแปลงแจ๊สเมื่อวานลงไปค่อนข้างแรงครับวันนี้กลับขึ้นมาได้ยืนในแดนบวกครับขึ้นมาสามสิบสตางค์บวกขึ้นมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ยืนที่ เจ็ดบาทสิบห้าสตางค์ ซี เค พี วันนี้บวกค่อนข้างแรงนะครับบวกขึ้นมาถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับขึ้นมาถึง สองบาทแปดสิบ ล่าสุดยืนที่ สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ มีความคาดการณ์นะครับว่าเป็นไปได้อาจจะรับอานิสงส์นะครับจากเรื่องของนโยบายของทางภาครัฐนะครับส่วนทาง เค แบงก์ ครับวันนี้ปรับลดลงไปนะครับหนึ่งบาทล่าสุดยืนที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทและด้านของโรงพยาบาล บี จี เอช ครับวันนี้บวกขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์ล่าสุดยืนที่ สิบแปดบาทแปดสิบ สตางค์ครับ ส่วนภาพรวมของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะครับยังคงเห็นสัญญาณในช่วงนี้ยังคงต้องจับตานะครับโดยเฉพาะประเด็นการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงสัปดาห์หน้าแน่นอนว่าสะท้อนต่อตลาดหุ้นทั้งในแดนลบและก็แดนบวกในช่วงนี้ปัจจัยดูเหมือนว่ายังคงต้องตามต่อในภาพสัปดาห์หน้าแต่ว่าแน่นอนว่าวันนี้จะเห็นภาพของตลาดหุ้นในภูมิภาคนะครับสลับลบสลับบวกแน่นอนครับยังตลาดยังคงได้รับปัจจัยหนุนและก็บางตลาดยังคงได้รับปัจจัยกดดันอยู่นะครับนิกเกอิวันนี้บวกขึ้นมาเล็กน้อยครับ สามสิบเก้า จุด Straits Times สิงคโปร์เล็กน้อยเช่นเดียวกัน ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง จุดในขณะที่ภาพรวมของฮั่งเซ็งวันนี้ลงมา หกสิบเจ็ด จุดครับตลาดหุ้นไต้หวันลงมา เก้าสิบเก้า จุดนะครับจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียวันนี้บวกขึ้นมา ยี่สิบ จุดตลาดหุ้นมาเลเซียลดลงไป สิบ จุดและตลาดหุ้นโซลวันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้น เจ็ด จุดครับ มุมมองของตลาดหุ้นไทยในช่วงที่ยังคงมีแรงเหวี่ยงตัวและก็ดูสะท้อนจากในเรื่องของปัจจัยต่างประเทศในช่วงนี้หลายคนยังคงต้องจับตานะครับโดยเฉพาะปัจจัยต่างประเทศในช่วงนี้ที่ดูเหมือนว่าจะสะท้อนภาพรวมโดยเฉพาะตลาดหุ้นได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญหลายคนยังคงรอปัจจัยไม่ว่าจะเป็นการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงสัปดาห์หน้ายังคงมีการคาดการณ์นะครับว่าภาพรวมในสัปดาห์หน้ายังเป็นไปได้ไหมสำหรับการประชุมในครั้งนี้กับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยถ้าหากว่ามีการปรับขึ้นจริงและก็เร็วขึ้นกว่าที่กำหนดอาจจะส่งผลต่อภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับรวมไปถึงตลาดหุ้นไทยจะได้รับอานิสงส์ในเรื่องนี้บ้างหรือไม่เดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับท่านเป็นผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสครับคุณประกิตสิริวัฒนเกตครับสวัสดีครับคุณประกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ
หลังจากวันนี้ช่วงเช้ามีการประกาศเรื่องของนโยบายออกมาตามคาดแล้วดูเหมือนว่าการประกาศขึ้นมาก็ยังคงส่งผลให้ตลาดหุ้นลงไปอยู่ในแดนลบในช่วงบ่ายแต่ดูเหมือนว่าช่วงท้ายตลาดแบบนี้ก็ยังคงหนุนขึ้นมาได้ประเมินในช่วงสัปดาห์หน้าหลังจากปัจจัยในช่วงนี้ยังคงมีปัจจัยไหนที่จะพอหนุนได้บ้างไหมฮะ
ก็น่าจะยังแกว่งในกรอบแคบเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ
ครับ
โดยรวมเนี่ยก็คือตลาดเราขาดปัจจัยหนุนกับปัจจัยลบที่มันชัดเจนนะครับจริงๆแล้ว
อืม ครับ
ก็สื่อสารกันมาหลายครั้งนะครับว่าพอมันไม่มีปัจจัยทั้งลบแล้วก็บวกเนี่ย
ครับ
จะขึ้นไปก็ขึ้นไปได้ไม่ได้มากนะครับ
อืม
จะลงก็ลงไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วก็คืออยู่ที่เดิมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือความผันผวนของดัชนีในกรอบแคบตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องการแถลงนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไร เซอร์ไพรส์เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนนโยบายที่ที่คอสอชอเคยพูดมาแล้วก็ตัวนายกเองก็เคยแถลงมาหลายครั้งนะครับ
ครับ
ติดที่ต้องติดตามจริงเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการปรับโครงสร้างภาษีนะครับซึ่งน่าจะเป็นอุปสรรคแล้วก็เป็นได้ทั้งโอกาสกับการลงทุนนะครับเช่นถ้าเป็นโอกาสก็จะเป็นเรื่องของ
ครับ
การปรับในส่วนของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ครับ
ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมีการ ลดหย่อนมากขึ้นนะครับหรือการที่เราสามารถเอาค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมาลดหย่อนเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสแล้วก็หนุนต่อกลุ่มท่องเที่ยวโดยรวม
อืม
แต่ถ้าในส่วนของภาษีที่ดินภาษีมรดกนะครับภาษีสรรพสามิตหรือแม้กระทั่งสิทธิ์ลดหย่อนในการซื้อสิทธิ์ลดหย่อนในการลดภาษีจากการเข้าซื้อ
ครับ
แอล ที เอฟ เนี่ย
ครับ
ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าจะเป็นอุปสรรคต่อการลงทุนได้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ
ครับ
แต่ว่าในส่วนของสัปดาห์หน้าเองเนี่ยผมว่าปัจจัยภายในประเทศคงไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าจะมีก็คงเป็นปัจจัยต่างประเทศเช่นการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี
ครับ
ตรงนี้คงต้องระวังไว้เป็นอย่างสูงเพราะว่าตลาด
อืม
ในส่วนของตลาดพันธบัตรเนี่ยปรากฏว่ามีการตอบรับในเชิงลบไปค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับก็คือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ยปรากฏว่ามีการปรับพุ่งขึ้นนะครับด้วยความรวดเร็วในสัปดาห์หนึ่งที่ผ่านมา
อืม ครับ
เป็นไปได้ว่านักลงทุนใน สหรัฐเองเนี่ยเขาก็คงมองว่า มีความกังวลต่อเฟดเป็นอย่างสูงนะครับว่าจะมีการส่งสัญญาณเชิงลบใดๆอะไรออกมาหรือเปล่านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ก็คงต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะมีสัญญาณไม่ค่อยดีออกมาแต่ว่าถ้าเราดูกันที่เหตุและผลเนี่ยเช่นในเรื่องของตัวเลขภาคแรงงานต่างๆการขอรับสวัสดิการการว่างงาน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ตำแหน่งว่างแล้วก็ตำแหน่งจ้างงานแล้วก็การจ้างงานนอกภาคการเกษตรทุกๆอย่างเนี่ยมันออกมาแล้วดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
ตรงนี้มันก็สะท้อนถึงภาวะของตลาดแรงงานของอเมริกายังไม่ดีมากนักนะครับก็เป็นไปได้ว่าเฟดอาจจะยังไม่ส่งสัญญาณเชิงลบอะไรออกมาก็ได้นะครับก็อยากให้รอติดตามดูกันดีกว่าเพราะว่าผมเองก็เดาใจเฟดไม่ค่อยถูกนะครับ
อืม ครับ ก็ยังคงประเมินยากต้องรอดูในเรื่องของผลการประชุมเป็นหลักในช่วงนี้นะฮะ
ครับ ครับ แต่แต่แต่แนวโน้มก็คงไม่น่าจะมีอะไรส่งสัญญาณเชิงลบออกมานะครับแต่ที่แปลกใจก็คือตลาดพันธบัตรเนี่ยทำไมถึง
อืม ครับ
concern ไปก่อนล่วงหน้าก็ไม่รู้นะครับก็คงต้องต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ แล้วด้านของฟากยุโรปเองมีปัจจัยไหนที่จะพอหนุนหรือกดดันบ้างไหมครับ
คือยุโรปเองเนี่ยผมมองว่ายังยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรหนุนชัดเจนนะครับตอนนี้
ครับ
หลังจากที่ อี ซี บี ได้ประชุมไปนะครับราคาหุ้นของยุโรปเองก็ปรับเพิ่มขึ้นมาได้แค่ระยะหนึ่งก่อนที่จะชะลอตัว นะครับตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะครับก็คงต้องรอดูต้นเดือนหน้านะครับว่าแผนในการเข้าซื้อ
ครับ
เอ บี เอส เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ
อืม ขณะที่ถ้าย้อนกลับมาที่ไทย นอกเหนือจากปัจจัยและมีการประกาศออกมาที่รับรู้อย่างเรื่องของนโยบายไปแล้ว อันนี้ยังคงต้องรอในเรื่องของกฎอัยการศึกที่หลายคนยังคงรออยู่ด้วยไหมฮะ
ก็ก็ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ว่ายังไม่มีสัญญาณใดๆออกมาเลยตรงนี้ต้องต้องต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ อืม แต่ถ้าไปประเมินในช่วงสัปดาห์หน้าโอกาสที่จะเห็นหลังจากที่รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาหุ้นกลุ่มต่างๆมีการปรับตัวขึ้นอย่าง ไอ ซี ที ในกลุ่มสื่อสารยังคงน่าสนใจไหมครับสำหรับการลงทุนในช่วงสัปดาห์หน้าครับ
ก็ผมมองว่าเริ่มน่าสนใจนะครับอย่างกลุ่ม สื่อสารเองเนี่ย Advance เอยนะครับ InTouch เองก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีมากขึ้นนะครับตัวทูเองก็เริ่มปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดเนี่ยก็ยังน่าสนใจอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้อยากให้ไปเพิ่มน้ำหนักที่กลุ่มสื่อสารมากนักจริงๆแล้วถ้าอยากจะเพิ่มน้ำหนักเนี่ยอยากให้เพิ่มในส่วนของกลุ่มพลังงานเช่นปตท.มากกว่า
ครับ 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 ครับ
หรือแม้กระทั่งพวกกลุ่มพลังงานทางเลือกนะครับพวกพลังงานทดแทนเดมโก้กันกุลอย่างเงี้ยก็น่าสนใจอยู่นะครับ
อืม ครับ และยังมีกลุ่มไหนที่ยังพอได้รับอานิสงส์ในช่วงนี้หรือว่าลักษณะในช่วงนี้ก็เป็น
ครับ
selective buy แล้วก็สลับตัวเล่นอยู่ฮะ
ผมว่า วันนี้ที่น่าสนใจก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์เริ่มมีการทำ technical rebound ขึ้นมาบ้างนะครับก็อยากให้จับตาตรงนี้ไว้นะครับถ้ามีการฟื้นตัวขึ้นมาก็น่าซื้อตามนะครับ
ครับ ครับ กลุ่มแบงก์ยังคงแนะนำเป็นตัวไหนบ้างครับที่ยังคงน่าสนใจอยู่ครับ
เหมือนเดิมนะครับ เอส ซี บีนะครับ
เอสซีบีครับ
ทีเอ็มบี แล้วก็
อืม
แอล เอช Bank นะครับ
แอล เอช Bank ด้วยนะครับสามตัวที่ยังคงน่าสนใจนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็ถือว่ายังเป็นกลุ่มที่ในช่วงนี้ยังคงสามารถลงทุนได้และถ้าภาพหลังจากนี้ระยะกลางระยะยาวยังคงมุมมองเดิมอยู่ไหมครับ
เอ่อยังคงเป็นกรอบเดิมนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ก่อนในระยะสั้นนะครับ ส่วนระยะกลางเนี่ยเริ่มมีความกังวลนะครับ ขอขอขอรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ
ครับ อันนี้ก็คงยังคงต้องรอปัจจัยในเรื่องของการประชุมด้วยเป็นหลักใช่ไหมฮะ
ใช่คือจริงๆแล้วผมก็ยังมองว่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ เรายังมีโอกาสเห็นแหละ แต่ว่า
อืม
ตอนนี้ขอรอดูให้ผ่านอาทิตย์หน้าไปให้ได้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมายืนยันกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ในช่วงการจับจังหวะในช่วงสัปดาห์หน้าเราคงต้องจับจังหวะในเรื่องของสัญญาณอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมฮะ
ในช่วงเรื่องของสัปดาห์หน้าแน่นอนว่าคงต้องติดตามสัญญาณในส่วนของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐนะครับ
ครับ
ถ้ายังขึ้นต่อเนื่องไม่หยุดเนี่ยแปลว่าต้องต้องมีบางสิ่งเกิดขึ้นนะครับแล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์
อืม
bond shock ได้ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์
ครับ
bond shock นั่นหมายความว่าคนที่ลงทุนในตลาดพันธบัตรเนี่ยจะขาดทุนนะครับแล้วนั่นอาจจะเป็นความเสี่ยงที่ทำให้เกิดการเทขายเอ่อเทขายในส่วนของตลาดทุนเพื่อไปชดเชยความเสี่ยงตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
นั่นหมายความว่าดัชนีหุ้นดาวโจนส์เนี่ยมันมีความเสี่ยงอยู่ ถ้าดาวโจนส์ปรับลดลง เอส แอนด์ พี ปรับลดลงแน่นอนจริงอยู่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนบ้านเรา
ครับ
แต่ว่ามันกระทบในเรื่องของ sentiment นะครับ
อืมก็คงต้องรอดูในเรื่องนี้เป็นหลักด้วยนะครับสำหรับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ
ครับครับ ครับครับ
และถ้าเทียบเปรียบเทียบกับในช่วงนี้ในช่วงที่ลักษณะของตลาดหุ้นแกว่งๆแบบนี้ใครที่ยังคงถือหุ้นไว้อยู่ยังคงถืออยู่ได้ไหมครับ
ก็อย่างที่บอกครับ มันจะปรับเพิ่มขึ้นแล้วก็จะลดลงในช่วงบ่าย แล้วถ้าลดลงในช่วงเช้า
<laughs> ครับ
มันก็จะปรับเพิ่มขึ้นในช่วงบ่าย
ครับ
นะครับมันเป็นอย่างที่เคยพูดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างแล้วสุดท้ายแล้วสุทธิอยู่ที่เดิม
อืม ครับ
นะครับ เราก็คงถือหุ้นต่อไปได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องเลือกหุ้นที่มันถูกกลุ่มพอสมควรนะครับ
ครับก็ต้องระมัดระวังในช่วงนี้ตั้งจุด trailing stop ไว้ได้ไหมครับสำหรับใครที่เล่นระยะสั้น
ครับครับ เอ่อจริงๆเราก็สามารถทำได้ครับ
ครับ
ครับ
ประเมินอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ดีครับ
เอ่อหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นด่านเสี่ยงด่านแรกถ้าลงมาก็ต้องระวัง
ครับ
นะครับแล้วถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ก็ชิ่งเลย
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบนี่ชิงได้เลยนะครับ
ครับ ครับครับ
เอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณประกิตครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับแน่นอนว่าปัจจัยในช่วงนี้ในบ้านเรายังไม่คงยังคงไม่ค่อยมีอะไรหนุนมากนะครับจะไปดูเฉพาะในเรื่องของปัจจัยต่างประเทศน่าจะต้องจับตาในเรื่องของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ในช่วงสัปดาห์หน้ามีการคาดการณ์เอาไว้นะครับว่าความเป็นไปได้ต้องจับตาการประชุมหลังจากนี้เป็นไปได้ไหมว่าหากว่าจะมีการปรับในเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยที่อาจจะมีการปรับตัวขึ้นเร็วกว่านี้นะครับส่วนภาพรวมนะครับถ้าจำกำหนดในเรื่องของจุด trailing stop สำหรับใครที่เล่นในระยะสั้นนะครับมอง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ก่อนนะครับสำหรับในจุดนี้แต่ว่าถ้าหลุด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ สำหรับใครที่เล่นระยะสั้นอาจจะต้องถอยออกมาในเรื่องของการลงทุนในระยะสั้นก่อนนะครับส่วนภาพของกรอบดัชนีในช่วงนี้แกว่งตัวไปยังคงอยู่ในกรอบดัชนี หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับส่วนหุ้นที่ยังคงน่าสนใจในช่วงนี้ที่ถ้าไปดูเฉพาะกลุ่มสื่อสารที่กลับมาค่อนข้างจะโดดเด่นในช่วงนี้คุณประกิตยังคงแนะนำ Advance InTouch และก็ True นะครับรวมไปถึงกลุ่มพลังงานที่เป็นพลังงานทางเลือกนะครับและก็รวมไปถึงกลุ่มแบงค์ที่ตอนนี้เริ่มกลับมาน่าสนใจแนะนำไว้สามตัวคือ เอส ซี บี ที เอ็ม บี และก็รวมไปถึง แอล เอช Bank ครับนี่คือการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะครับช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาสรุปภาพรวมตลาดหุ้นพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์ไอราครับ
คลินิก Stop Loss Season โฟร์ สัมมนาสุดยอดเทคนิคเรียนกราฟ ใช้เป็นกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advance ไปกับ สอง นักลงทุนขั้นเทพ ครูแมน อัครพงษ์ขวงธนชัย Stock Man Day กับหลักสูตรสุดยอดเทคนิคกราฟหุ้น และครูเปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์เจาะลึก Super Trick สัมมนาเข้มข้น สอง วันเต็ม สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งโทร ศูนย์สอง สามสามแปด สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ กด สาม